คำถามก็คือทำไมก้อย นัตตี้ ดรีม ถึงเลือกความความกล้าตรงนี้ในการที่จะออกมา call out เสียงดังๆเพราะอะไรฮะ
ก้อยว่าจริงๆแล้วก้อยไม่อยาก treat มันเป็นความกล้าหรือก้อยแค่อยากให้ทุกๆคนมองมันว่าการเมืองอะเมื่อมันดีอะมันจะไปได้ดีด้วยกันทั้งหมด คือตั้งแต่ครั้งแรกสุดที่ที่เราเริ่มทำช่องแรกๆเนาะเคยมีลูกค้าทักมาว่าแบบ ขอไม่พูดเรื่องการเมืองได้ไหมซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงการเมืองรุนแรงประมาณนึงแล้วมันก็เกิดคำถามกับพวกเราสามคนทันทีว่า
อืม
ทำไมเราถึงต้องโดนห้ามพูดสิ่งนี้อะ
อืมเหมือนอืม
ทำไมเราเราพูดสิ่งนี้ไม่ได้อะ เออมันแค่เป็นความรู้สึกตั้งคำถามในใจแล้วมันไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรถูกต้องเลยอะสาเหตุเดียวที่เราต้องไม่พูดเพราะว่าเพราะฉันอยากได้เงินคุณอะอ่ะพูดกันตรงๆเพราะเพียงแค่เขาแค่พูดว่าถ้าคุณจะไม่ทำสิ่งเนี้ยเราขอ
อืม
cancel นะแต่เขาพิมพ์ดีนะคะขอได้ไหมไม่ไม่ไม่พูดเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นถ้าถ้าถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ขอคืนเงินแล้วเราก็ถามว่า สาเหตุเดียวที่เราจะไม่กล้าพูดสิ่งเนี้ยเพียงเพราะเราอยากได้เงินหรอวะ
เงินเหรอ
กูอยากเป็นคนอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยคือมันแค่นี้เลยพี่แล้วเราแค่รู้สึกว่าโหไม่ได้อะเราว่าเขามีมีเรื่องที่เขาต้องจัดการทางองค์กรแหละแต่เราแค่รู้สึกว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นที่เราไม่ได้เป็นคนที่เราอยากจะเป็นอะ
อืม
เราก็เลยแค่ break through นั้นแล้วแค่อยากจะแสดงว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นและไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำในการไปบอกให้ใครว่าอย่าทำเพื่อ
อืม
respect ความเป็นมนุษย์ด้วยกันว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกอะแล้วมันก็ไม่ควรจะเอามาเกี่ยวกับว่าถ้าคุณแสดงออกเราไม่ควรให้เงินคุณนะมันเกี่ยวอะไรกันนะ
อืม
ในฐานะที่เรา represent แบรนด์คุณเราสามารถ represent แบรนด์คุณได้เต็มที่ด้วยความเชื่อด้วยศรัทธาที่มีแต่แบบ
อืม
มันไม่เกี่ยวกันอะเออเราก็เลยแค่รู้สึกตั้งแต่วันนั้นจริงๆมันมันรู้สึกกันมาก่อนหน้านั้นแหละในเรื่องการเมืองที่มีแต่พอมันเริ่มมีคนมาแบบว่ามันพอเออมันเลยยิ่งชัดเจนขึ้นแล้วมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นมั้งคะ
อืมคือชัดเจน